ได้เห็นผมกับคุณเดี่ยวนะคุณเดี่ยวอยากเปิดช่องไหม
ไม่ดีกว่า
ไม่ดีกว่านะเอาเป็นว่า
ขอไว้ก่อน
ขอไว้ก่อนนะเอาเป็นว่าเป็นคู่ขาผมกับช่อง AndyFreedom ไปก่อนแล้วกัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับคู่ขามันจะคิดลึกซึ้งไปไหนเอาคำอื่นได้ไหม
เอ้ยไม่เป็นไรเราก็รู้ๆอยู่นะครับผม
เออ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AndyFreedom นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่เอื้ออาทรศาลายา3นะครับผมวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรครับก็จะถ่ายบรรยากาศนะครับหน้าบ้านท่าหน่อยแถวตลาดตัวเองด้วยนะ นี่ก็ร้านเคฟนะครับกำลังเก็บร้านแล้วครับยอดขายก็ ทะลุทะลวงใช่ไหมวันนี้กี่ล้านวันนี้100 กว่าล้าน โอ้200,000นะครับเป็นไงฮะนี่ขนาดโควิดนะฮะผู้ชมไปแล้วไม่สนไม่คุยด้วยแล้วไปแล้ว ต้องบอกครับเป็นข่าวดีของเอื้ออาทรศาลายา3มามากเลยครับซึ่งเรานะครับได้งบประมาณมาส่วนหนึ่งนะครับผมแล้วเราก็ได้ รถถังนะครับคันนี้มา <laughs> ก็ได้รถถังมานะครับผมก็ซื้อมาคันนี้ก็น่าจะสัก100 กว่าล้านได้นะครับคันนี้ นี่ฮะรถถังของเรา เนี่ยเห็นรถถังไหมเป็นไงไม่ธรรมดาจริงๆเอื้อ3ของเรานะครับเอื้ออาทรศาลายา3นะ ร้านก็จะเปิดตามปกตินะครับวันนี้ยอดแต่ละร้านนะฮะไม่ว่าจะเป็นร้านบะหมี่เกี๊ยวอย่างนี้ฮะยอดก็ประมาณสัก200,000 กว่าบาทได้ครับวันนี้ ยอดเยอะจริงๆนะครับนี่ร้านไม่แพ้กันครับร้านนี้ครับร้านข้าวเหนียวไก่ย่างส้มตำก็บรรยากาศก็ปกติดีนะฮะคนก็เงียบๆดีนะ <laughs> ใช่ไหมไหนเรามาสัมภาษณ์กันสักนิดนึงนะฮะเป็นไงบ้างครับยอดวันนี้ เงียบๆนะครับผมก็ขนาดเงียบนะครับ1.2 ล้านครับวันนี้ไม่อยากจะคุยฮะ ไปต่อครับอ่ะตรงนี้ก็ เขาเรียกว่าตลาดให้เรียกว่าตลาด TD Watch นะครับผมซึ่งเอาชื่อของ Car Care TD Watch มาใช้นะครับ ตรงนี้เราก็จะมี ร้านนี้นะครับผมก็จะเป็นร้านน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋นะครับผมขายช่วงไหนบ้างนะฮะแม่ค้าอยู่ไหน เช้าแล้วเย็นขายไหมครับ ไม่ขายนะครับขายแต่ช่วงเช้านะครับผมใครที่อยู่แถวศาลายาอยากกินนะครับผมก็สั่งมาได้นะครับผมมาแวะเวียนกันได้ นี่ครับมีพลาสติกนะฮะถุงยางนะใส่ถุงยางนะฮะกันไว้ ต้องใส่ถุงยางทุกร้านมีถุงยางนะท่านผู้ชมอันนี้ร้านน้ำชงนะครับมีทุกอย่างเลยสักกระเบือเรือรบนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอะไรบ้างนะแมคโครปั่นใช่ไหมแมคโครปั่นกระบะปั่นมีทุกอย่างมีทุกรถไงฮะ <laughs> มีตามสั่งด้วยนี่เห็นกันไหมทุกคน ตามสั่งสั่งได้ทุกอย่างนะฮะเชฟก็ระดับมิชลินสตาร์เลยนะที่ทำอยู่นะครับผมไฟลุกทุกกระทะนะฮะที่ทำอยู่นะ อันนี้ร้านหอยทอดนะฮะแม่ค้าหายครับแม่ค้าไม่อยู่เราจะทำการปล้นกระทะนะฮะ ก็นี่ครับผมไข่เหลือ2 ฟองนะครับผมงูกินไปหมดแล้วนะไม่เหลือแล้ว ต่อไปนี่ร้านผมเอง นี่ร้านผมเองครับเป็นร้านผลไม้ปั่นนะครับผมก็จะมีปลาเผาด้วยแต่ตอนนี้งดขายปลาเผานะครับผมซึ่งเกิดโควิดขึ้นนะครับอาหารทะเลอาหารน้ำเราก็จะงดไปก่อนมีเฉาก๊วยนะครับขึ้นชื่อก็จะเป็นเฉาก๊วยนมสดกับมะพร้าวนมสดปั่นนะครับผมแล้วก็จะมี ลูกชิ้นย่างตรงนี้นะครับผมแม่ค้าก็หายเช่นกันนะครับผมก็มาหยิบมาเอากันได้เลยครับไม่เป็นไรครับแม่ค้าไม่อยู่นะฮะ <laughs> นี่ก็ร้านผลไม้นะคน ตรงนี้ก็จะมีแบบของดองด้วยนี่ครับเห็นไหม มีของดองนะครับมีผลไม้สดนะฮะตรงนี้ แม่ค้าไม่อยู่เช่นกันครับผมก็แวะเวียนมาก็หยิบไปได้เลยนะครับผมคือทุกร้านที่ผมกล่าวมานั้นนะครับผมสามารถ สั่งผ่านแอปพลิเคชันของ Grab ได้นะครับผมก็คือในชื่อของร้าน Grab นั้นจะเขียนว่าปลาเผาเฉาก๊วยนะครับก็สามารถสั่งกันได้เลยนะครับตามเมนูที่ขึ้นเลยนะครับผมก็กำลังจะเพิ่มเมนูไปเรื่อยๆ นะครับแล้วก็นี่ครับผมสำหรับใครที่อยากกินแบบ เดิมๆนะครับผมแบบเก่าๆเรามีปลาหมึกบดด้วยนะครับ มีปลาหมึกหมดตรงนี้ด้วยนะครับผมไม่เป็นไรครับเดินเลยครับ <laughs> เดี๋ยวผมตัดออกก็ได้ นี่ครับมีปลาหมึกบดด้วยซึ่งเจ้าของร้านไม่อยู่เช่นกันครับผมก็ไม่รู้ไปไหนกันบ้างครับช่วงนี้ นะ ก็บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้นะครับช่วงโควิดนะใช่ไหมคะตัวเล็ก ทำไมไม่ใส่แมสนี่ ทำไมไม่ใส่แมสครับ <laughs> งงน้องงงนะฮะว่าตัวอะไรทำอะไรนี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> ไม่สนใจนะฮะนะครับผมนี่ก็เป็นศาลายาบ้านเรา ตามนี้ครับบรรยากาศ ก็อย่างที่บอกไปนะครับบรรยากาศมันก็จะเงียบๆนะทุกคนคือด้วยโควิดระลอก2นะครับมันก็จะเป็นเช่นนี้นะครับผม เราก็จะมีนี่ครับมีเกมเมอร์นะครับแถวนี้ก็มีเกมเมอร์ด้วยนะฮะ เล่น RoV <laughs> ใช่ไหม RoV ใช่ไหมพี่RoV เช่นเคยครับด้านหลังเราก็ ตลาดนะครับ TD Watch ก็คือคาTD Watch นะครับล้าง car care นะครับผมด้านหลัง ตรงนี้นะครับรถก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมก็จอดอยู่นะ ทำกันไปนะครับสู้ๆกันไปผมก็ จะเป็นไฮไลท์นะครับผมใกล้จบคลิปแล้วเราก็จะมาหาผู้จัดการสุดหล่อของเรานะครับผม ซึ่งก็อยู่ด้านในแล้วนะครับสวัสดีผู้จัดการครับผม
สวัสดีครับ
ครับทำอะไรอยู่ครับผมเล่นเกมฮะอู้งานตามสูตร
เล่นเกม
เล่นเกมครับผมไม่มีอะไรช่วงนี้นะฮะ ก็อยากคุยกับคุณเดี่ยวสักนิดนึงนะครับผมสัมภาษณ์ซะหน่อย เมื่อกี้ผมไปรีวิวรถถังมานะครับทางเอื้อเรานะก็ได้ ลงทุนกันซื้อรถถัง100 กว่าล้านนะครับผมกันพม่าไม่ให้พม่าเข้าใช่ไหม คราวนี้ครับผมก็ ไม่มีอะไรครับวันนี้ก็เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะที่ถ่ายดูนะครับผมก็ มีตลาดนะครับผมใครก็สนใจก็เข้ามา สั่งใน Grab ได้นะครับผม Delivery ปลอดภัยนะครับผมนะคนขับเขาระวังกันอยู่แล้วกลัวก็เป็นกันหมดอะโควิดใช่ไหม
แน่นอน
คุณเดียวมีอะไรฝากไหม
ก็ ล้างมือใส่แมสป้องกันการจะตกแค่นั้นพอครับ
กาดเดี๋ยวตกนะฮะผมก็ตั้งกาดไว้นะฮะเดินไปทำงานก็ถือ
ชกแม่งเลยเอ้ยไม่ใช่นะ
เอานวมไปด้วย
ไม่ใช่นะ
ก็ไม่มีอะไรนะครับจริงๆทุกคนนะผมก็ ช่อง AndyFreedom นะครับพยายามทำคลิปมาให้ทุกคนได้สนุกสนานกันนะครับผมก็คุยเล่นคุยหัวกันไปเนาะ
<laughs>
<laughs> ต้องบอกจริงๆคอนเทนต์แม่งตันจริงนะช่วงนี้ จะออกไปทำคลิปกินเที่ยวอะไรเงี้ยแม่งก็
คงจะลำบากหน่อยเพราะช่วงนี้ช่วงกำลังระบาด
ใช่
ไปไหนมาไหนก็ไม่ได้
ใช่เลยทำอะไรไม่ได้เลยช่วงนี้นะ
สู้ๆต่อไป
สู้ๆต่อไปครับผมวันนี้แล้ว car care เป็นไงบ้างวันนี้ยอด
เรื่อยๆครับ
ได้อยู่เนาะ
ยังพอได้อยู่ครับ
ครับผมก็เรื่อยๆเหมือนกันขับรถเรื่อยๆ ไปกลับทุกวันกิโลไม่รู้เนี่ยยังไม่ได้ดูเข็มไมล์เลยโอกาสหน้านะครับก็โควิดมันเบาลงก็อาจจะได้เห็นผมกับคุณเดี่ยวนะคุณเดี่ยวอยากเปิดช่องไหม
<laughs> โอ้ย ไม่ดีกว่า
ไม่ดีกว่านะเอาเป็นว่า
ขอไว้ก่อน
ขอไว้ก่อนนะเอาเป็นว่าเป็นคู่ขาผมกับช่อง AndyFreedom ไปก่อนแล้วกัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับคู่ขามันจะคิดลึกซึ้งไปไหนเอาคำอื่นได้ไหม
เฮ้ยไม่เป็นไรเราก็รู้ๆอยู่นะครับผมเขียนในคลิปก่อนนะ
เออ เราก็ยุกันอยู่สองคนใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวจบคลิปก็ต้องไปจัดให้เขาสักดอกหนึ่งเหมือนกัน
ไม่ใช่แล้ว
<laughs> โอเคสำหรับวันนี้ครับผมช่อง AndyFreedom ก็ไร้สาระมาพอแล้วนะ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผมแล้วก็อย่าลืมเช่นเคยกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด Subscribe แน่นอนว่าอย่าลืมอะไรด้วย
เลิฟ
ต่อจากซอยกระดิ่งไงจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง AndyFreedom นะครับผม
งี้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 
ยิงจะรำคาญปะวะ
นั่นน่ะสิ
นั่นสิโอเคบ๊ายบายครับผมอ่ะปิดช่อง ปิดก็ไม่ตรง